ไปจ้า ไปจ้า
ขับเป็นแมวเลย
คล่องตัว น้องตัวเล็ก แข็งแน่น firm ในที่สุดนะคะเราก็มาถึงที่หมายสักทีนะคะ ที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนั่นเองนะคะ แต่ว่าอย่างแรกเลยที่นึกขึ้นได้ก็คือ รถมันขับสนุกมากจนลืมไปเลยว่ายังไม่ได้ถ่ายเปิดเลยนี่นานะคะ ก็วันนี้สั้นๆเลยค่ะ เดือนอยู่กับรถที่หลายๆคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ Haval Jolion นั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดือนเนี่ยย้อนพาเพื่อนๆไปดูแล้วกันเนาะว่าที่เดือนบอกว่ามันขับสนุกเนี่ยมันขับสนุกยังไงค่ะไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทดลองขับกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้เจ้าสิงโตน้อยของเดือนก็คือ เจ้าสิงโตน้อยสีขาวคันนี้นั่นเองค่ะ พวงมาลัย ขึ้นลงอย่างเดียวจะยืดหดไม่ได้นะคะ แอร์จะอิสระเนาะอิสระซ้ายขวานะคะ แล้วแต่ฮาวาลนะคะเขาก็จะมีพวกกรองอากาศของ PM 2.5 มาให้อยู่แล้วนะคะ ก็ค่อนข้างเหมาะกับประเทศไทยมากๆเลยนะคะ มีตัว Wireless Charge มาให้ด้วย ในการขับขี่ช่วงแรกนะคะ ตอนนี้เราออกมาจากเมืองทองธานีแล้วนะคะ ก็ขึ้นทางด่วน จุดมุ่งหมายของเราวันนี้เนี่ยก็คือจะไปที่มวกเหล็กสระบุรีนะคะสำหรับรุ่นที่เดือนขับทดสอบวันนี้นะคะ อาจจะเป็นรุ่น Ultra ไม่ใช่อาจจะใช่เลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าดูจากสีเบาะคือถ้า Ultra เนี่ยสีเบาะจะมีสีเดียวก็คือสีเทาดำแบบนี้นะคะ สี two-tone นะคะ ซึ่งถ้าเป็นในส่วนของรุ่น Ultra นะคะ ตัวพวกระบบตัวช่วยการขับขี่เนี่ยให้มาจัดเต็มมากๆเลยนะคะ เรียกว่าให้มาเท่า S6 เลยนะคะ แต่ว่าเท่าที่สังเกตเนี่ยก็คือระบบที่ถูกตัดทอนออกไปจาก S6 เนี่ยก็คือระบบที่เราเข้าไปซอยตันแล้วเราจะถอยออกอะนะคะ ใน Haval Jolion เนี่ยจะไม่มีนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นการจราจรติดขัดนะคะเดือนก็ขี้เกียจอ่ะ มันง่วงอ่ะ ดังนั้นเนี่ยน้องสิงโตน้อยเนี่ยเขาก็มีตัวช่วยการขับขี่นะคะ นั่นก็คือตัว Adaptive Cruise Control นั่นเองนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายๆค่ะ กดที่รูปตัว Cruise Control แล้วก็กด Set ปึ้ง จบ ซึ่งระบบ Adaptive Cruise Control ของเจ้าสิงโตน้อยนะคะ จะเหมือนของ H6 เลยนะคะ ก็คือสามารถหยุดให้ได้ถึง0เลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดภายใน 3 วิเนี่ยรถมีการเคลื่อนตัวนะคะ เขาก็จะเคลื่อนตัวให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ในสำหรับการขับขี่ในเมืองแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องทำอะไร ปล่อยตัวปล่อยใจ <laughs> ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ใกล้จะออกนอกเมืองแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับเดือนนะส่วนตัวเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเป็นพวกการ ประคองรถให้อยู่ในเลนอะไรต่างๆเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยเดือนจะไม่ค่อยชอบนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเป็นคนขับรถเร็วไง บางทีเราก็ต้องแบบบุ๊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 บซ้ายขวาไปมานะคะ ดังนั้นเนี่ย เดือนพยายามหาดูแล้วว่าเอ๊ะเราเดือนจะไปปิดตรงไหนนะคะ ก็คือตรงปุ่มตรงอะไรแถวหน้าเดือนเนี่ยไม่มีเลย การปิดนะคะ ก็คือคุณต้องเข้ามาที่ตรงจอตรงกลางนะคะ กดเข้าไป นะคะ เสร็จก็ตั้งค่ารถยนต์ ซึ่งตอนนี้เดือนขับรถอยู่ด้วยนะ ความยากมันอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่าเดือนขับรถอยู่ด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหมเบรกก็ต้องคอยระวังนะคะ แล้วก็ทีเนี้ย จะมาปิดก็ต้องคอยเล็งอยู่อย่างนี้อีกนะคะ ตัวช่วยให้อยู่ในเลนนะคะ เนี่ยอันนี้มันเปิดอยู่เห็นไหมเดือนก็ปิดไปซะ นั่นเองนะคะ ทีนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาเดือนจะแบบรึบรึบรึบไปมาเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรเตือนละ โอเค ไม่ดึงพวงมาลัยแล้วนะคะ เดือนรู้สึกว่าคือไอ้ระบบตรงเนี้ยมันก็ดีนะสำหรับใครที่ชอบก็มันก็มีความสะดวกสบายแหละ แต่สำหรับคนที่ขับรถเร็วแบบเดือนเนี่ยเดือนก็จะปิดซะดีกว่านะคะ แล้วการปิดของมันเนี่ยก็ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะคะ บางทีเนี่ยถ้าเราขับรถอยู่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาสู่การขับขี่นอกเมืองแล้วนะคะ อย่างแรกเลยนะที่รู้สึกเลยก็คือเอาเป็นเรื่องเบาะโดยสารก่อนละกันเนาะ เบาะโดยสารนะคะสำหรับเจ้าสิงโตน้อย Haval Jolion เนี่ยเบาะเขาเนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่ แต่สำหรับเดือนน่ะพอเดือนมานั่งขับจริงๆนะคะ คือด้วยความที่พวงมาลัยเนี่ยไม่สามารถยืดหดได้นะคะ แล้วเดือนเนี่ยก็เป็นคนตัวสูงนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีปัญหาว่าพอนั่งไปแล้วเดือนรู้สึกว่าตอนนี้เดือนยังหาท่านั่งเดือนไม่เจอเลยนะคะ มันก็เลยแบบค่อนข้างลำบากนิดนึง แต่ถ้าถามว่าตัวเบาะใหญ่ ไหมก็คือใหญ่นะคะ ตัวเบาะค่อนข้างใหญ่แล้วก็ support อกกระชับเดือนได้ดี เพียงแต่ว่านะตอนนี้เดือนจะยังหาท่านั่งค่อนข้างลำบากนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องของทัศนวิสัยในการขับขี่นะคะ ต้องบอกว่าทัศนวิสัยค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารถเขาเนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่ แต่สิ่งนิดนึงนะคะก็คือตั้งแต่ตอนที่เดือนทำ preview ครั้งแรกแล้วแหละ เดือนสังเกตแล้วว่าตัวกระจกหลังเขาเนี่ยค่อนข้างเล็กนะคะ ซึ่งพอเรามานั่งขับขี่จริงๆอ่ะ มันเล็กจริงๆนะคะ ก็อาจจะเป็นอุปสรรคนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการนั่งเต็มข้างหลังนะคะ มันก็อาจจะทำให้การมองเห็นเราเนี่ยแคบลงนั่นเองนะคะ แต่ถ้าถามว่าในเรื่องของการมองภาพรวมกว้างๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ในเรื่องของการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารนะคะ เรียนตามตรงถ้าเทียบกับ Haval H6 พี่ใหญ่เขาเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าตัว H6 เนี่ยจะค่อนข้างเก็บเสียงได้ดีกว่านะคะ แต่สำหรับเจ้าสิงโตน้อยก็ถือว่าเก็บเสียงได้ดีในระดับหนึ่งนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังเนาะตอนนี้เดินขับนอกเมืองนะคะ ใช้ความเร็วประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ก็ยังจะมีเสียงลมเข้ามาอยู่บ้างนะคะ แต่โอเครับได้นะคะ ไม่ถือว่าน่ารำคาญสักเท่าไหร่ค่ะ แต่เท่าที่เดือนขับมานะคะ ถ้าสมมติว่าเดือนจะเหยียบคันเร่ง เดือนรู้สึกว่าเสียงเครื่องเนี่ยเข้ามาค่อนข้างดังเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวเหยียบฟังนะ ดังไหม สำหรับเดือนถือว่าค่อนข้างดังนะคะ แต่ว่าวิธีช่วยก็คือเปิดเพลงกลบไปซะ <laughs> นั่นก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาค่ะ ค่ะสำหรับในเรื่องของอัตราเร่งนะคะของ Haval Jolion นะคะว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เดือนคาดหวังนะคะ เพราะว่า Jolion เนี่ยจะให้กำลังแรงม้ามาถึง 190 แรงม้านะคะ แรงบิด 375 นิวตันเมตร ถ้าเทียบง่ายๆเลยนะ ใกล้เคียงกับรถกระบะ นะคะ แต่ว่าไซส์เนี่ยเล็กกว่าค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยจะใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 นะคะ พ่วงกับระบบไฮบริดนั่นเองนะคะ แต่อัตราเร่งนะคะ เท่าที่เดือนลองเหยียบดูแล้วนะ ถ้าเป็นช่วงต้นน่ะค่อนข้างโอเคนะคะ ช่วงต้นความเร็วแบบ0ถึง100อะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างดีนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราขับขี่อยู่นะคะ แล้วเราต้องการเร่งแซงหรืออะไรเนี่ยอย่างสมมติเนาะตอนนี้เดือนขับอยู่100นะคะเดินเหยียบ ช้า นะคะ คือความเร็วเขาเนี่ยจะค่อยๆขึ้นทีละนิดทีละนิดนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของรถไฮบริดนะคะ รถไฮบริดเนี่ยช่วงต้นเนี่ยเขาจะเร็วมากนะคะ ช่วง0ถึง100เนี่ยค่อนข้างดี แต่พอช่วงแบบ80ถึง120 หรือ80ถึง160เนี่ยก็อาจจะมีอาการแบบช้าลงบ้างเล็กน้อยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเนาะของระบบไฮบริด ถ้าเทียบกับ Haval H6 เนี่ยโหบอกเลยว่าใครที่ชอบขับรถแบบเร็วๆแรงๆอ่ะ Haval H6 เนี่ยจะเครื่องแรงกว่าขับสนุกกว่า แต่ Haval H6 นะคะเขาจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 แล้วก็มีตัวเทอร์โบมาด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวระบบไฮบริดเข้ามาอีกนะคะ ดังนั้นเนี่ยพละกำลังเครื่องยนต์เนี่ยมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะคะ <laughs> ไม่ค่อยไป จริงๆถ้าเป็น H6 อะเข้าได้แล้วอะ เสียดาย
เบรก
แบบว่า น้องให้กำลังมาน้อยไปหน่อย มันก็เลยแบบฮึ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 บไปจ้า ไปจ้า โอ้โหกว่าจะขึ้น
เดี๋ยวนะลองดู157 158
ยังไม่หกเลยนะ
เนี่ยไม่ได้ละหมด
จริงเหรอ
เออ
คิดกินว่ะ Haval Jolion นะคะ กลุ่มเป้าหมายของเขาเนี่ยก็คือกลุ่มวัยรุ่นอายุราวๆเดือนเนี่ยอายุประมาณ 20 กว่าๆถึงประมาณ 30 กลางๆ ไม่เกิน 40 นะคะ ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะค่อนข้างชอบรถที่แบบขับสนุกเนาะดังนั้นเนี่ย Haval Jolion เนี่ยเขาก็เลยเซ็ตช่วงล่างมาทำให้รถเนี่ยมันขับสนุกนั่นเองนะคะ ช่วงล่างของรถคันนี้เนี่ยจะค่อนข้างติดแข็งกว่า Haval H6 นะแต่ว่าความแข็งของเขาเนี่ยจะเป็นความแข็งแบบสปอร์ตนิดๆนะคะ ก็คือ แข็งแน่น firm และอีกอย่างหนึ่งนะคะ พอเดินมาเจอเส้นทางขรุขระเยอะๆเนี่ย รู้สึกเลยค่ะว่าช่วงการ bump rebound ของรถคันนี้เขาค่อนข้างเร็วนะคะ ซึ่งการเซ็ตช่วงล่างมาแบบนี้รับรองว่าจะค่อนข้างถูกใจวัยรุ่นนะคะ แล้วก็ช่วงล่างแบบนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับพวงมาลัยที่ค่อนข้างคมกว่า Haval H6 นะคะ รวมไปถึงน้ำหนักของพวงมาลัยด้วยนะคะ ตอนเดินขับ Haval H6 เนี่ยบอกตามตรงเลยว่าเดือนจะตั้งค่าไว้เป็นน้ำหนักแบบสปอร์ตตลอดนะคะ เพราะว่าเดือนเป็นคนชอบพวงมาลัยที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะคะ แต่สำหรับ Haval Jolion เนี่ยเดือนเซตเป็นแค่น้ำหนักมาตรฐานก็พอค่ะ เพราะว่าเซตมาตรฐานปุ๊บน้ำหนักค่อนข้างใกล้เคียงกับน้ำหนักพวงมาลัยแบบสปอร์ตของ Haval H6 เลยนะคะ ส่วนถ้าเพื่อนๆเนี่ยมาเซตค่าน้ำหนักของ Haval Jolion เป็นแบบสปอร์ตเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าหนักแบบหนักเลยอะหนักแบบค่อนข้างใกล้เคียงรถสปอร์ตยุโรปแบบนั้นเลยนะคะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ ก็คือทั้งในเรื่องของช่วงล่าง firm กว่า H6 นะคะ น้ำหนักพวงมาลัยหนักกว่า H6 แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างคมกว่า H6 นั่นเองนะคะ ซึ่งทั้งหมดที่เดินกล่าวมาเนี่ยโอ้โห รับรองค่ะว่าถูกจริตวัยรุ่นสายซิ่งแน่นอนค่ะ และด้วยความที่รถคันนี้นะคะเซตออกมาค่อนข้างเป็นสปอร์ตถูกใจวัยรุ่นนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าอีกอย่างหนึ่งที่เดินค่อนข้างประทับใจนั่นก็คือระบบเบรกของเขานั่นเองนะคะ ระบบเบรกของรถคันนี้ถือว่าให้มาค่อนข้างดีเลยนะคะ รถข้างหน้าเกิดเบรกกระทันหันนะคะแล้วเดินเบรก เฮ้ยเบรกอยู่เบรกระยะเบรกอะไรก็ค่อนข้างโอเค รู้แล้วว่าทำไมรถคันนี้ขับสนุก พอขับไปแล้วก็มานึกออกนะคะ ว่าเอ๊ะตอนเราทำ preview ไว้ตอนแรกเนี่ยอ๋อมันมีค้ำตัวถังไว้ให้ด้วยนั่นเองนะคะ ตรงฝากระโปรงหน้านะคะเดินก็ว่าเออทำไมรถมันแบบ handling รถมันค่อนข้างดีเลยอะแบบดีเลยอะถูกใจวัยรุ่นแน่นอนอะ feeling แบบเนี้ย ขับมานานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถือโอกาสได้มานั่งพักด้านหลังสักทีนะคะ เพราะว่าตอนที่ไป preview ตอนแรกเนี่ยก็ชอบด้านหลังของ Haval Jolion มากๆนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่นะคะ ตอนนี้เนี่ยทางผู้ขับขี่ของเรานะคะ ก็ขับรถได้แบบสวัสดเสวียดมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นทางโค้งไปมานะคะ ด้านหลังของรถคันนี้เนี่ยช่วงล่างเขาจะให้เป็นแบบ torsion beam นะคะ พอมานั่งเราก็รู้สึก ด้านหลังอ่ะมันยังค่อนข้างติดนิ่มนิดนึงนะคะ แล้วก็เวลาเข้าโค้งเนี่ย เวลาคนขับเขาเข้าโค้งแรงๆหรือแรงต่างเนี่ยมันก็จะมีอาการค่อนข้างเหวี่ยงเป๋ไปเป๋มานะคะ แต่ว่าความสะดวกสบายของเขาเนี่ยก็คือในเรื่องของ พวกเบาะที่มันมีขนาดใหญ่นะคะ มีพนักเท้าแขนมาให้ มีแอร์หลังมาให้ มีช่องชาร์จ USB มาให้นะคะ แล้วก็พื้นที่legroom เนี่ยมันก็เหลือเยอะนะคะ มันก็เลยทำให้เวลาเรานั่งหลังแล้วเราก็รู้สึกแบบ สบายอ่ะ เออโปร่งสบาย แต่อีกอย่างหนึ่งนะคะที่แบบรู้สึกว่า เอ๊ะมันยังแบบยังไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ก็คือ อันนี้เขามีแอร์หลังมาให้นะคะ แต่เดินรู้สึกว่าแอร์หลังเนี่ย ตัวพัดลมตัวลมที่เป่าออกมาเนี่ยเบามากนะคะ เบามากเลยตอนนี้คือข้างหน้าเนี่ยปรับเป็น Air Auto ซึ่งพัดลมเป่าแรงมาก แต่พอมาข้างหลังเนี่ยตัวพัดลมเป่าไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะคะ คือตอนนี้ความเย็นที่เดินได้เนาะเดินรู้สึกว่ามันมาจากแอร์ข้างหน้าซะเป็นส่วนใหญ่มากกว่า ส่วนข้างหลังเนี่ยมันช่วยเดินเป่าตรงขาอะไรเล็กๆน้อยๆได้เนี่ยก็โอเคนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะดีกว่านี้เนาะถ้าเกิดสมมุติว่าข้างหลังเนี่ยมันสามารถปรับตัวพัดลมนะคะ ให้มันเป่าแรงขึ้นได้ อันนี้ก็จะ perfect กว่านี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บอกแล้วค่ะว่าฮาวาลโจเลียน เอ้ยไม่ใช่ฮาวาลสู้เหรียญ เอ้ยไม่ใช่ฮาวาลโจไลออน ย้ำอีกครั้งนะคะว่ารถคันนี้เรียกว่าฮาวาลโจไลออนนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่ารถคันนี้เนี่ยนะเขาจะเน้นในเรื่องของการขับขี่ที่ถูกจริตของวัยรุ่นแบบอายุไม่เกิน 40 แบบรุ่นเดือนเนี่ยมาขับแล้วเนี่ยจะชอบมากๆนะคะ เพราะว่าด้วยพละกำลังเครื่องยนต์ที่ ถือว่า 190 แรงม้าเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ว่าพอมาขับจริงๆเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้ปรื๊ดปราสักเท่าไหร่ แต่ส่วนที่เดือนประทับใจมากๆของรถคันนี้นะคะ นั่นก็คือช่วงล่างและ handling นั่นเองนะคะ ประทับใจจนเดือนรู้สึกว่า จริงๆ รถคันนี้กับ Haval H6 อะถ้ามันมาผสมกันเนี่ยมันจะลงตัวมากๆเลยนะ ก็คือเอาเครื่องยนต์ของ Haval H6 มาใส่คันนี้นะคะ เอาช่วงล่างของ Haval Jolion ไปใส่ H6 มันจะเป็นการผสมลงตัวกันที่แบบโอเคมากๆเลยนะคะ แต่ว่าในเรื่องของอัตราประหยัดเนี่ยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ รอแบบว่าเดือนได้มีโอกาสได้ยืมรถทดสอบได้นานกว่านี้เนี่ยจะมาจับอัตราประหยัดให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ แต่สำหรับราคานะคะ ใครที่ถามมาตอนนี้เดือนก็ตอบไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาดูพร้อมกันนะคะ ในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2564 แต่ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขนาดนั้นเลยเหรอมัน handling ดีขนาดนั้นเลยเหรอตอนนี้นะคะเดือนแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยโหลดแอปของ Great Wall Motor นะคะ GWM มาไว้ก่อนได้เลยนะคะ เพื่อจองสิทธิ์รับ Ultra Deal ของเจ้า Haval Jolion นั่นเองนะคะ Ultra Deal เนี่ยนะคะก็จะมีในเรื่องของดอกเบี้ย 0% นะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของสิทธิพิเศษมากมายเลยนะคะ ก็ลองไปติดตามอ่านกันได้ในแอปพลิเคชัน Great Wall Motor ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะโอ้โหร้อนมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเดือนก็ต้องเอารถไปคืนเขาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไว้มาดู full review กันอีกรอบนึงแล้วกันเนาะอันนี้ขอเป็น preview สั้นๆก่อนนะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เดือนขอตัวกลับก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ